รัสเซียดิว่ารัสเซีย
อ๋อ
เดี๋ยวอุปาบูวาว
มาดูครับคุณตาบอกว่ามันรุใดมันรุใดนะครับผม มันรุใดก็คือมัน มุดโคลนโอ้เอา ผมไม่อยากไปผมกลัวต่อหัวเสือ <laughs>
ถ่ายต่อนั่นแหละ
เสียงดังๆหน่อยวะให้ต่อมันตื่น <laughs> เอา อุ้ยปลาดุกนะครับผม ตอนนี้ ได้ปลาบึกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกปลานิ่นนะครับผม สุดยอดนะครับผม นี่เซียนแหจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่เลย
โอ้เดี๋ยวไม่สุดเราไป
<laughs> นี่ครับผม
รถตะเวนกันไหน
เร่งโทโบเลยตอนนี้ นี่ครับผม ปลาบึก